ซึ่งเป็นปัญหาที่กระทบกับพี่น้องชาวสวนมากว่า 4 ปีแล้ว
ถามว่าถ้าเราไม่มีน้ำรักษาต้นไว้ต้นตายเราจะเอาต้นไหนทำครับ
ถ้าไม่ได้น้ำตรงนี้สงสัยจะเรียบร้อยกันหมดนะครับลำไย
ปัญหาการก่อสร้างคลองส่งน้ำชลประทานของพระพุทธเฟส3นะครับซึ่งมีปัญหาการก่อสร้างที่ล่าช้ามากว่า 4 ปีทำให้พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่เนี่ยซึ่งมีพื้นที่ชลประทานของเฟส3อยู่ประมาณ 22,000 ไร่นะครับได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากนะครับยิ่งมาในปีนี้เนี่ยเกิดสภาวะวิกฤตความแห้งแล้งแต่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศให้ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูฝนมาเนี่ยนะครับในพื้นที่ของเราเนี่ยยังไม่เคยมีฝนตกถึงขนาดที่ว่าน้ำจะไหลลงสระลงคลองให้กับชาวบ้านได้เก็บกักไว้ใช้ในการเกษตรเลยนะครับเราพึ่งพาน้ำของชลประทานอย่างเดียวเท่านั้นนะครับก็เลยเป็นที่มาของให้พี่น้องชาวสวนในพื้นที่นะครับช่วยกันในการที่จะแก้ไขปัญหาที่การก่อสร้างของคลองส่งน้ำยังไม่แล้วเสร็จเนี่ยนะครับโดยการออกค่าใช้จ่ายร่วมแรงร่วมใจกันร่วมทรัพย์ร่วมทุนนะครับขุดลอกคลองที่ยังไม่แล้วเสร็จครับโดยเฉพาะการจัดซื้ออุปกรณ์บางอย่าง อย่างเช่นท่อคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับมาวางต่อเพื่อที่จะผันน้ำจากคลองส่งน้ำในส่วนที่สร้างเสร็จแล้วเชื่อมโยงไปในส่วนที่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับเพื่อที่จะให้ได้น้ำชลประทานเนี่ยเข้าไปหล่อเลี้ยงพืชผลผลผลิตทางการเกษตรนะครับชีวิตที่อยู่รอดได้ในสภาวะแบบนี้นะครับซึ่งเป็นปัญหาที่กระทบกับพี่น้องชาวสวนมากว่า 4 ปีแล้ว ปีนี้ก็เลยเป็นที่มาของการร่วมมือร่วมแรงใจกันนะครับโดยที่เราทำทั้งหมดเนี่ยใช้งบประมาณส่วนตัวของพี่น้องประชาชนพี่น้องชาวบ้านชาวสวนทั้งหมดเลยนะครับไม่ได้มีหน่วยงานภาครัฐมาสนับสนุนงบประมาณใดๆทั้งสิ้นนะครับกรมชลประทานนะครับโดยสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่9นะซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบในการก่อสร้างคลองส่งน้ำเฟส3ทั้งหมดเนี่ยนะครับยังเหลือจุดที่จะต้องก่อสร้างตัดถนนอยู่เนี่ยในพื้นที่อยู่ประมาณ 5 จุดที่ยังไม่เรียบร้อยยังไม่แล้วเสร็จนะครับแล้วก็ยังเหลือตามแนวคลองส่งน้ำบางจุดที่ผนังเพดานคอนกรีตของคลองส่งน้ำนะยังไม่แล้วเสร็จก็ยังมีและปัญหาต่างๆรายละเอียดเล็กน้อยอีกเยอะเยอะครับค่อนข้างจะหลายปัญหาซึ่งเรื่องปัญหาการก่อสร้างที่ไม่แล้วเสร็จเนี่ยรายละเอียดนะผมได้นำเรียนชี้แจงต่อท่านผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีที่ได้ลงพื้นที่มาแล้วนะครับซึ่งได้นำเรียนท่านได้รับทราบรวมถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะครับและปัญหาทั้งหมดทั้งมวลนะที่พวกเราได้พยายามแก้ไขเพื่อที่จะให้ได้น้ำมาใช้ในภาคการเกษตรเนี่ยต้องขอบคุณท่านดร.รัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชระนะครับเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับแล้วก็ท่านนายกไทยพิชิตดวงตาเนี่ยทั้งสองท่านเนี่ยเป็นผู้ที่คอยผลักดันคอยประสานงานกับหน่วยงานโดยเฉพาะกรมชลประทานที่มีหน้าที่รับผิดชอบนะครับในการเร่งรัดให้มีการจ่ายน้ำมาในพื้นที่ของเราและส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็มาช่วยกันเองในการที่จะแก้ไขจุดที่น้ำไปไม่ได้เราก็บริหารกันเอง
แล้วตอนนี้ก็ชาวบ้านช่วยกันนะครับร่วมกับผู้ใหญ่อบต.มาซื้อท่อใส่ข้ามนะครับ กว่าจะได้น้ำมานะครับต้องอดหลับอดนอนกันนะครับต้องวิ่งกันทั้งคืน วิ่งไปดูน้ำนะครับตอนนี้ก็ยังรอคิวอยู่นะครับเพราะว่าต้องให้เวลา4วันนะครับเพราะ จะมีกลุ่ม1กลุ่ม2กลุ่ม3วันแรกก็มาก็กลุ่ม1กับไปที่คลองมหาตงนะครับแล้วกลุ่ม2กับกลุ่ม3ก็อีกวันหนึ่งแล้วก็ปล่อยลงคลองวันสุดท้ายก็ปล่อยลงคลองเหม็นนะครับตรงนี้นะครับ เพราะว่าส่วนมากจะตอนนี้ก็ประมาณ12วันนะน้ำถึงรอบหนึ่งนะครับปีนี้รู้สึกว่าหนักจริงๆนะครับเพราะว่าฝนตกไม่มีน้ำไหลเข้าสระเลยครับถ้าไม่ได้น้ำตรงนี้สงสัยจะเรียบร้อยกันหมดนะครับลำไย เพราะบางเจ้าก็อยู่ไกลคลองไม่มีงบประมาณนะครับไม่มีเงินที่จะซื้อท่อ ทำเป็นการลักน้ำไปก็ต้องทิ้งกันนะครับก็ต้องช่วยตัวเองครับพอน้ำมาปั๊บก็ต้องซื้อท่อวางไปถึงบางคนก็เกือบกิโลนึงครับต้อง ลงทุนไปทำเป็นการลักน้ำถ้าน้ำไม่ไหลก็ต้องใช้เครื่องดูดเอาดันลงสระครับก็ต้องอยากจะฝากกรมชลประทานนะครับให้ทำให้เสร็จไวๆนะครับเพราะว่าจากปีนี้ไปนะครับจะมีภัยแล้งอีก2ปี3ปีนะครับถ้าปีนี้ยังได้น้ำใช้อยู่นะครับถ้าปีหน้าไม่มีน้ำคือว่าชาวบ้านก็ จบกันหมดเลยครับไม่มีน้ำนะครับเพราะว่าใช้น้ำ ตรงนี้อย่างเดียวนะครับน้ำคลองก็ไม่มีแถวนี้
จริงๆแล้วไม่ใช่แค่ช่วงนี้นะครับน้ำเนี่ยสำคัญกับลำไยตลอดเลยครับตั้งแต่เราทำต้นบำรุงต้นรักษาต้นถามว่าถ้าเราไม่มีน้ำรักษาต้นไว้ต้นตายเราจะเอาต้นไหนทำครับ คือน้ำเนี่ยสำคัญกับลำไย 100% อยู่แล้วครับไม่จำเป็นเฉพาะที่จะเป็นลูกตั้งแต่เราเริ่มทำเลยครับถ้าต้นตายก็ไม่ได้อะไรกันเลยครับคือบางครั้งเนี่ยช่วงแล้งจริงๆเราก็ต้องไปบรรทุกไปเพื่อรักษาต้นไว้เพื่อเราจะได้ทำผลผลิตคือเราก็ไม่ได้วิ่งเป็นอาชีพ เราเอาคือเราแค่แก้ขัดเฉพาะหน้าจริงๆเราไม่ได้วิ่งไปขายบริษัทหรือว่าเราจัดตั้งเป็น คือพูดง่ายๆว่ามันเป็นเราทำเฉพาะ ภัยแล้งทีนี้เรามีเครื่องมืออยู่แล้ว เราก็แปรผันกันมาเวลาพอเดือดร้อนหน้าแล้งปุ๊บเนี่ยเราก็จะยก ไปลงทุนซื้อถังน้ำคือถังน้ำมันเก่าๆถังเก่าๆเขานะครับเอามาใส่รถเพื่อจะถ่ายขนย้ายน้ำนะครับเพื่อไปลงสระ คือตรงไหนมีน้ำเราก็จะต้องมาขนกันเนี่ยจึงอยากจะ ขอร้องกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอ่ะขอให้อารุ่มอร่วยครับ